สำหรับใครที่มีปัญหาปวดเข่าเจ็บเข่าผ่าตัดเข่ามา ผมอยากแนะนำให้ใช้สนับเข่านะครับ ซึ่งมันช่วยพยุงได้จริง แต่มันแก้ปัญหาอาการบาดเจ็บไม่ได้นะ อย่าลืม เช่นใครเจ็บเข่ามากจะใส่สนับเข่าไปเตะบอลให้แทนเอ็นไขว้หน้าแทนเอ็นไขว้หลังที่บาดเจ็บหรือขาดไป อย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่ามันมีไม่มีอะไรแทนเอ็นหรือว่าแก้การบาดเจ็บของเราได้เต็มที่มันได้แค่ช่วยประคองครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูมันมีอยู่สามชนิดที่ผมใช้ลองใช้หมดละเพราะว่าเอ็นไขว้หน้าซ้ายขวาผมขาดหมดเลย ด้านขวาผมผ่าแล้ว ผ่าสองกล้องใส่น็อต ก็กลับมาเล่นได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านซ้ายขาดแต่ว่ายังไม่ได้ผ่า ซึ่งมีค่าใช้จ่ายแพงก็ผมจะมาแนะนำนะ แล้วก็ใครสนใจก็จะมีแบบที่ผมลองใช้อยู่แหละอย่างแรก มันจะเป็นแบบนี้แบบใส่ประมาณนี้ ตัวที่ใส่ง่ายเพราะว่าไม่ต้องใส่จากข้างในก็แปะตามนี้เลยใส่มันตรงหัวเข่ารูนี้ตรงหัวเข่าก็ดึงรัดตามที่เราชอบ ถามว่ากระชับไหมกระชับครับแต่ใส่มันจะรู้สึกกระชับมั่นใจกว่าครับ อย่างนี้ อย่างที่หนึ่งนะแล้วก็ใส่ง่ายถอดง่ายใช้ชีวิตประจำวันหรือว่า ขับรถเดินทางหรือว่าเราเข่าหลวม แบบที่สองนี่เป็นแบบสวมซึ่งเป็นผ้าอย่างยืดที่ที่ ที่มันยืดง่ายมันไม่รัดมากจนเกินไปไม่ไม่อึดอัดไม่อึดอัดแล้วก็จะมีสายหลายคนสงสัยว่าสายนี้คืออะไร จากที่ผมเคยปรึกษาคุณหมอจากที่เคยเจ็บเข่ามาหลายสิบปีสายนี้นะครับมันทำหน้าที่แทนเอ็นไขว้หน้าตรงนี้ตรงนี้สำหรับคนมีปัญหาเรื่องเอ็นไขว้หน้าแล้วก็สะบ้าหลวมมันจะอยู่ในตัวนี้ตัวเดียว วิธีใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเหมือนคล้ายๆกันครับตัวนี้ อย่างในตะกร้านี้ก็แบบนี้แหละครับ ใส่เข้าไป ความสูงในการใส่มันก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราใส่ใส่เตะบอลมันก็จะเป็นอย่างนี้ กลมๆนี่ก็คือหัวเข่า เห็นไหมครับ แล้วใส่มันตรงลูกหัวเข่า ก็จะทับมั่นใจขึ้นแต่ถ้าใส่เตะบอลคุณก็ต้องรู้วิธีด้วยว่าวิธีของมันคือ ขวาทับมา แทนเอ็นไขว้หน้านะครับนี่มันจะ ช่วยกระชับแต่ถามว่าแทนได้ไหมไม่ได้หรอกแต่ว่าก็ดีกว่า ก็ดีกว่าไม่มี ถูกไหมครับ ถ้าแปะตรงนี้ก็แปะได้นะอยู่แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นขุยครับถ้าเกิดเราเวลาเราดึงเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นขุยมันจะเสียแปะด้านสีดำนี้อยู่ครับนี่มากแล้วต้องดึงแบบ มันแน่นละ แน่นมากเลย ขยับ ตามที่เราชอบว่าเราถนัดแบบไหนซึ่งมันก็จะช่วยพยุงเข่าไม่ให้คลอนไม่ให้หลวมจากด้านบนกับข้างล่าง ถือว่าโอเคตรงนี้ผมว่าผมโอเคโอเคที่สุดเพราะว่ามันสบายแล้วก็กระชับที่สุด เป็นตรงนี้ ถ้าไปเตะบอลจะมั่นใจมากขึ้น แบบที่สามแต่ตัวนี้เป็นแบบชนิดหนาแล้วก็ แน่น แน่นเลย แต่มันก็คือตัวที่ดีที่สุดแล้วก็แน่นที่สุดซึ่งมันจะมีสายพวกนี้มาให้นี่ครับมันมีสายเอ็นไขว้หน้าซ้ายขวาเหมือนกัน ด้านบนดึงลงด้านล่าง ด้านล่างดึงลงด้านบนนี่มันจะไขว้กันไว้ ด้านล่างดึงมาตัวบนทับ ด้านบน ดึงมาตัวล่างทับ ทีนี้ทับมันก็จะเป็นเปิดเปิดอย่างนี้เขาก็ให้ตัวนี้มาเป็นตัวปิดแต่ตัวนี้ก็ดีตรงที่มันได้ความกระชับซึ่งตัวนี้แน่นหนามาก แน่นเอียด เหมาะกับคนที่เพิ่งผ่าตัดมาผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าหรือผ่าตัดหัวเข่าทำให้มันกระชับแล้วมั่นคงเพื่อไม่ให้มันหลุดจากไม่ให้มันเจ็บซ้ำไม่เหมาะกับเตะบอลมันหนัก ยิ่งรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่มีสปริงตรงนี้ มีสปริงตรงนี้สองข้างตัวนั้นหนักกว่านี้แต่ว่าเวลาเรางอเข่าสปริงตรงเนี้ยมันจะช่วยเด้งดึงดึงดึงอย่างนี้ ครับ มีสามอย่างสองตัวนี้จะเป็นจะเป็นตัวแบบสวมซึ่งมันกระชับกระชับกว่าอยู่แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวแบบ ประกบ ใส่ง่ายกว่าแต่ความกระชับ สู้ไม่ได้อย่าลืมว่ามันเป็นแค่อุปกรณ์มันไม่ยังไม่มีทางดีเท่าเท่าเส้นเอ็นกล้ามเนื้อในขาเราเองดังนั้น ก่อนจะบาดเจ็บจะได้ไม่ต้องใส่ก็พยายามเล่นกล้ามเนื้อขายืดเหยียดบ่อยประจำ วอร์มให้ดีอบอุ่นร่างกายให้ดีก่อนลงแข่งเวลาแข่งก็ระวังแล้วก็ พอมีวันจัดตารางสักหนึ่งถึงสองวันเข้ายิมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของเราให้มันประคองประคับประคองจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาหาใส่ซื้อตัวนี้แบบถม